มัดรวม รู้ทำไม
รู้ทำไม นิเกะ
ไซเรนเงือกน้อยกุ๊กกุ๊กกากาเธอนั้นเป็น Fairy Tail โมเดลรุ่นที่สองที่มี reference มาจากนางเงือกน้อย Little Mermaid แต่ถึงต้นแบบเธอจะเป็นนางเงือก แต่เนื่องด้วยตัวเธอนั้นเป็น body รุ่นแรกก็เลยทำให้ว่ายน้ำไม่ได้ แต่อย่างนี้ที่น้องเอาฟองมาคลุมตัวทำให้ลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องข้ามน้ำข้ามทะเลได้ ไม่งั้นแล้วก็เสียชาติเกิดความเป็นนางเงือกหมดกุกุกากา ไซเรนเงือกน้อยกุกกะด้วยความที่น้องนั้นติดแหงกไปไหนมาไหนไม่ได้ จะเอาแต่นั่งคุยกับปลาก็เริ่มเบื่อ ก็เลยสร้างฟองขึ้นมาเล่นๆ แล้วก็ลองใช้โคโตดามะกับมันดู แล้วมันก็ดันได้ผลขึ้นมาซะงั้น เกิดเป็นฝูงโปลิงสลามที่คอยโดดดึงๆเป็นเพื่อนเล่นน้อง แถมด้วยความคิดถึงเพื่อนน้องก็เลยสร้างสลามน้อยที่มีรูปร่างเหมือนกับเพื่อนของเธอขึ้นมา ทั้งสลามสวย สลามแฝด สลามแม่ และสลามปลาช่อนอีกด้วย ว่าแต่เหมือนลืมใครไปสักคนนะ ไม่มั้งณพื้นที่ฟองสบู่ของน้องกุ๊กกุ๊กกากาวันหนึ่งน้องก็เริ่มสังเกตเห็นว่าปลาเลวี่ที่เลี้ยงเอาไว้ในบ่อนั้นมันดูร่อยหรอแปลกๆทั้งๆที่เธอนั้นปักป้ายเอาไว้ว่าอย่าเอาไปกินระวังท้องเสียแต่จำนวนปลามันก็ลดลงอยู่ดี ซึ่งคนร้ายในคดีนี้มันก็คอยหลบอยู่ในเงามืดไม่ให้ใครรู้ตัวตลอดเวลา และคนร้ายที่ว่านั่นก็คือ สลามปลาช่อนที่แอบย่องมากินปลาช่อนตอนน้องเผลอนั่นเองไม่นะสลามเลวี่กินเลวี่เข้าไปแล้วเลวี่ วันหนึ่งในพุงกลัดโทนี่มีฮาร่าได้ผ่านมาเห็นน้องกุ๊กกากับดาร์ยูนิขาไก่กำลังนั่งซุ่มทำอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่สองคนก็เลยลองไปส่องดูและเห็นว่าสองคนนั้นกำลังทำเค้กกันอยู่ แต่เค้กที่ทำออกมานั้นมันทำมาจากสลามเลยกินไม่ได้ ได้แต่นั่งมองตากันปลิบๆมีฮาร่าก็เลยปิ๊งไอเดียเอาเค้กมาปาอัดหน้ากันซะเลยเพราะยังไงมันก็ทำมาจากฟองน้ำไม่เจ็บอยู่แล้วแถมยังสร้างใหม่ได้เรื่อยๆอีกสุดท้ายเลยกลายเป็นสงครามเค้กเฉยเลยอย่าเอาของกินมาเล่นสิโว้ยถึงมันจะกินไม่ได้ก็เถอะ โมลลี่เยตุดขี้ระแวงจากทีม Incubator เธอนั้นเป็นนิเกะที่หลุด คิว ซี ทำอะไรก็ไม่เก่งสักอย่างจนต้องถูกย้ายมายังทีมนี้แต่โชคยังดีที่ได้มาเจอกับทีมเคาน์เตอร์เลยได้พวกเธอช่วยสอนวิธีต่างๆในการเอาตัวรอดให้ทั้งการเตรียมสิ่งของจำเป็นรู้จักหาทางหนีทีไล่และทำหน้าพอไฟและปลดปล่อยพลังยิงเดี๋ยวนะไอ้ที่น้องมาชอบทำหน้าสยะยิ้มแปลกๆนี่ฝีมือเองเหรอวะนีออนเองสอนบ้าอะไรไปเนี่ย โมลลี่เยตุ่นขี้ระแวงจากทีม Incubator วันหนึ่งตอนที่เธอเข้ารับคำปรึกษากับอีผู้การนั้นเธอก็บอกว่าบังเอิญเจอกับหลุมอยู่ระหว่างทางที่มาเธอก็เลยอาสาอุดให้กลัวมีคนร่วงลงไปเรียกว่าเป็นเด็กดีสุดๆแต่รูนั่นน่ะ มันรูของยายตุ่นคุกที่ขุดเอาไว้เป็นทางเข้าออกไม่ใช่หรือไง และอีแบบนี้มันจะกลับบ้านได้ไหมนะว่าแต่ยายตุ่นบ้านั่นมันขุดเอาไว้กี่ที่วะตึกผู้บัญชาการไม่ถล่มได้ยังไง วันหนึ่งอีผู้การได้กระเตงเต้าอีเล็กไปทั่วด่านหน้าเพื่อทำตามความฝันของเธอคือการลงบูมให้ทั่ว จนมาถึงที่สุดท้ายนั่นก็คือร้านที่ถูกทิ้งร้างซึ่งพอเข้ามาแล้วก็ได้ยินเสียงกุกกักแปลกๆซึ่งต้นตอนั้นก็คือ ยายโซดาที่ได้รับการว่าจ้างให้มาทำความสะอาดนั่นเองซึ่งพออีเล็กกับโซดาสำรวจร้านนี้ดูก็ทำเอาตกตะลึงกับอุปกรณ์สันทนาการสารพัดถึงจะอึ้งกันสุดๆแต่อีเล็กกับกะนี้กระดาถูกใจที่นี่อยากจะเปลี่ยนเป็นร้าน game center ชะกันดีนะอีผู้การห้ามเอาไว้ก่อนเพราะที่แห่งนี้นั้นก็คือสถานที่แห่งความทรงจำที่รอวันที่เจ้าของจะกลับมาอีกครั้งนั่นเอง แฟนทอมจอมโจรไร้เงาแห่งหอสมุดอาร์คเธอนั้นมีปัญหาเรื่องการสะกดตัวอักษรสดๆทำมาปวดสมองทุกครั้งเวลาอ่านแต่วันหนึ่งเต้าอีเล็กก็ได้อาสาทำแอปแก้คำผิดให้กับเธอแต่สุดท้ายด้วยพลังการสะกดผิดของยายแฟนทอมก็ทำเอา เอ ไอ อัจฉริยะถึงกับลาโลกกันเลยทีเดียว โอ้ยกูไม่กลับแล้ว ห้องสมุดอาร์คสถานที่ซึ่งรวมความรู้มากมายและศูนย์รวมของเหล่านักอ่านที่อยากจะสัมผัสหนังสือแบบ physical ใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ที่นี่มันดันเงียบเป็นเป่าสากเฉยเลยมันแทบจะเป็นห้องสมุดร้างอยู่แล้วซึ่งสาเหตุมันก็ไม่ได้มาจากระบบการบริการที่คร่ำครึแต่เป็นเพราะยายแฟนทอมที่เป็นคนดูแลของที่นี่และยังเป็นคนเขียนป้ายต่างๆทั้งหมดในนี้อีกด้วยคนที่จะมาอ่านหนังสือก็เลยหาอ่านไม่เจอเพราะอ่านป้ายไม่ออกนั่นเอง อาคาน่าหมอดูสาวจากทีมเบสเซลเลอร์เธอนั้น ไม่ชอบกาแฟ เอาอีกแล้วอย่ารู้เยอะดิอ่าอาคาน่าเธอนั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างจะติดหวานสุดๆไม่ชอบอะไรขมๆอย่าว่าแต่กาแฟเลยอีลาเต้ที่อีกนิดจะเป็นนมอยู่แล้วนางยังอีเลยส่วนของที่นางชอบนั้นก็คือ ชามะนาวนั่นเอง อันนี้อันนี้พอพอได้ยังโอเค อาคาน่าหมอดูสาวจากทีมเบสเซลเลอร์เธอนั้นมีหน้าที่ในการคอยจดบันทึกประวัติศาสตร์ต่างๆซึ่งรวมถึงเรื่องราวของอีผู้บัญชาการด้วยและด้วยวีรกรรมวีรเวรสารพัดที่ผู้บัญชาการได้ทำลงไปนั้นทำให้น้องยิ่งจดก็ยิ่งหลงกลายเป็นแฟนตัวยงของทีมเคาน์เตอร์เรียบร้อยและยิ่งพอมาเจอกับผู้บัญชาการตัวจริงก็เลยทำน้องหลงสุดๆว่าแต่ถ้าเจอทีมเคาน์เตอร์ตัวจริงทั้งทีมจะเป็นยังไงวะเนี่ย อย่าเลยมีแต่คนประหลาดทั้งนั้นน่ะแถมไม่น่าจะเป็นมิตรกับเองด้วยระวัง อาคาน่าหมอดูสาวจากทีมเบสเซลเลอร์เธอนั้นมีภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูเหมือนพี่สาวแสนสวยเป็นคุณหนูมาดเนียบแต่เนื้อในจริงๆของเธอนั้นเป็นคนเด๋อดาซุ่มซ่ามซกมกขนาดที่เพื่อนร่วมทีมเพี้ยนๆอย่างแฟนทอมยังต้องคอยเป็นห่วงนี่เองควรพิจารณาตัวเองได้แล้วนะอาคาน่า ใน skin ราชินีวันหยุดนักขัตฤกษ์ของเจโบรันนั้นเธอจะถือหนังสือภาพโฮโลแกรมไดโนเสาร์อยู่ด้วยดูจะชอบสุดๆเลยแต่หากเรากดไปเรื่อยๆมันจะมีโอกาสที่ทีเร็กมันจะกลายเป็นสไปโนฟารัสที่มาจากการตีความฟอสซิลของสไปโนซอรัสในรูปแบบของตัวอีหยังวะ และที่เอวนั้นมัน Italian Brainrot ใช่ไหมนะอะไรทิราโนทาราร่าเหรอไอความสมองเปื่อยเนี่ยสมกับเป็นโบรอนจริงๆวันหนึ่งแอดิสกับอิเล็กได้รับมอบหมายให้สำรวจแคมป์ปริศนาบนพื้นผิวแต่พอมาถึงนั้นยายแอดิสกับเอาแต่หิวน้ำอัดลมส่วนอิเล็กก็อยากลงบูมในตู้อยู่นั่นแหละแต่พออิเล็กซ่อมตู้และลงบูมเสร็จแล้วกระป๋องน้ำอัดลมที่ออกมานั้นกลับว่างเปล่าแถมตู้ยังมีเสียงก็ก็แก๊กๆแปลกๆอีกทำเอาแอดิสหลอนสุดๆและตัวจริงของเสียงนั้นก็คือ น้องอิฟเอ็งเข้าไปทำบ้าอะไรอยู่ในนั้นแถมยังนั่งซดน้ำอัดลมจนหมดตู้อีกเอาเข้าไปนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย ดีมือสังหารจากหน่วยพิฆาตเปอริลัสซีดเธอนั้นเชี่ยวชาญด้านการลอบเร้นแฝงตัวสุดๆและบทบาทที่เธอนั้นเชี่ยวชาญเป็นพิเศษก็คือ บทผัวผัวเมียเมียนั่นเองเรียกว่าเป๊ะกันสุดๆเพราะเวลาว่างจากภารกิจนั้นเธอก็มักจะไปฝึกพิเศษโดยการแวะไปหาซิกแนลและนั่งดูละครน้ำเน่ากันนั่นเองนี่เองก็ติดละครเลยเนี่ย ในแผนที่ของอีเวนต์ Nikke X Stellar Blade นั้นหลังจากที่ยายนีออนได้เห็นสุดยอดการเคลื่อนไหวของน้องอิฟในบทที่หนึ่งแล้วเธอก็ปลาบปลื้มและพยายามจะเลียนแบบท่วงท่าปากัวสุดเท่ของน้องอีฟและ เรียกว่าหัวทิ่มลิ้มรสพสุธากันเลยทีเดียวและซีนนี้เองก็เป็น Easter egg มาจากเกม Stellar Blade ในแบบ อี ดอส เซเว่น นั่นเอง หลังผ่านเนื้อเรื่องของอีเวนต์ Nikke X Stellar Blade ไประดับหนึ่งแล้วนั้นทีมแก๊งเทพธิดาก็จะแวะผ่านมาแถวนี้พอดีแต่เนื่องด้วยอีผู้การนั้นมันงานยุ่งสุดๆเลยลืมให้อาหารน้องสโนไวท์ทำให้น้องเริ่มออกอาการโมโหหิวทักไปทะเลาะกับตู้กดน้ำแถมยังจะยิงเซเว่นดอฟใส่อีกแล้วไหนจะมาขโมยน้ำอัดลมของน้องอีบกับราพีอีกเออเอาเข้าไปล่าสุดเพื่อนตกปลาได้ก็โฉบเอาไปเขมือบเรียบร้อยเรียกได้ว่าอิ่มอร่อยอยู่คนเดียวตลอดอีเวนต์เลยนะแม่คุณไอ้ผู้การกลับมาให้อาหารน้องก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันกินเพื่อนมัน ในอีเวนต์ Nikke X Stellar Blade นั้นจะมีอีกหนึ่งมินิเกมที่ยกมาจากเกมหลักนั่นก็คือการเก็บขวดซึ่งตัวคอลเลกชันขวดนี่เองก็จะเป็นการ reference จาก Stellar Blade ทางการยกชื่อ map ตัวละครและไอเทมต่างๆมายัดลงไปในขวดแต่อีที่พีคก็คืออันที่รวมเอานิเกะเข้าไปด้วยอย่างเครื่องดื่ม Hyper Tube ที่มาจากท่อขนส่งในเกมกลายเป็นเครื่องดื่มลดน้ำหนักของอิเล็กและยังมีเครื่องดื่มช็อตปากจากทีม Electric Shock และกระป๋องเครื่องดื่มของทีมไทแองเกิลที่ฉลามยุนหาน่ารักจังวะเครื่องดื่มแก๊งสามชาสีสันสุดฉาดและน้ำบริสุทธิ์ของทีมเทพธิดาอีกด้วยทำไมมันฟังดูแย่จังวะ วันหนึ่งเอดิสกับยายนีออนได้ย่องเข้าไปในห้องผู้การเพื่อหาอะไรกิน แล้วก็ได้เจอกับอมยิ้มที่กินแล้ววางทิ้งเอาไว้อยู่ และด้วยความไม่รู้คิดอะไรของพวกมันยายสองคนนั้นก็เริ่มตบตีกันเพื่อแย่งอมยิ้ม และท้ายที่สุดชัยชนะก็ตกไปอยู่กับยายบวมนั่นเอง เรียกได้ว่าได้อมยิ้มกันไปกินสบายใจเฉิบเลยทีเดียว หารู้ไหมว่านั่นน่ะเป็นของที่ยายเบรดดี้กินเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่พวกเองไปอดอยากกันมาจากไหนวะ